สวัสดีครับ พาเพื่อนๆมาชมเบื้องหลังการทำงานนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ลูกค้าสั่งงานวาดภาพมานะครับ เป็นขนาด เอ สาม นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นที่เราปริ้นมาแล้วก็ทำการลอกลายลงไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นรอยดินสอ นี่นะครับเนี่ยผมก็จะค่อยๆเอาดินสอเขียนไปตามลายต่างๆ พื้นผิวต่างๆนะครับ ด้านหลังกระดาษก็จะเอาดินสอ เก้า บี นะครับ ถ้าเพื่อนๆวาดด้วยดินสอ อี อี ก็เอา อี อี ถูนะครับ เป็นภาพที่เราปริ้นมานะครับ ย่อขยายตามขนาดที่เราจะวาด ก็แบบนี้นะครับ ยึดมุมกระดาษเอาไว้ไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองปรับภาพนิดนึงนะครับ นี่คือที่เราลอกจะเห็นอ่อนๆล่างๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยเอาไปแรงเงาในขั้นตอนต่อๆไปนะครับ จะเป็นสีน้ำสีไม้อะไรก็ใช้วิธีนี้นะครับ เราก็จะได้ภาพร่างที่เหมือนนะครับ พร้อมกับตำแหน่งรายละเอียดต่างๆที่มันแม่นยำนะครับ มันมันอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็คือให้เห็นเบื้องต้นตอนที่ทำงานว่าว่าทำประมาณไหนนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ขั้นตอนการลอกภาพลงไปในกระดาษนะครับ ถ้าเป็นผ้าใบก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ ย่อขยายกระดาษตัวนี้เอานะครับ ก็ขยายตามขนาดที่เราต้องการนะครับ จัดวางองค์ประกอบเสร็จสรรพ เอากระดาษเนี่ยถูดินสอนะครับ ดินสอ แล้วก็แปะกระดาษกาวไว้นะครับ สัก สองสาม จุด อย่าให้มันเคลื่อน แล้วเราก็ค่อยๆเอาดินสอลอกไปเรื่อยๆ จนทั่วทั้งต้นแบบนะครับ เนี่ยก็เอาดินสอวาดรูปธรรมดาของเราเนี่ยครับ ไส้แข็งๆหน่อยก็ล่างไป อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมยกให้ดู แบบนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะติดออกมาแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีเบื้องต้นสำหรับร่างต้นแบบนะครับ เผื่อท่านไหนจะเอาไปฝึกใช้ก็สามารถทำได้ครับ เอาไปปรับใช้กับรูปภาพของเพื่อนๆครับ ถ้าเป็นผ้าใบก็ใช้วิธีการเดียวกันนี้ได้ครับ เพียงแค่ข้างล่างเป็นผ้าใบแคนวาส แต่อันนี้เป็นกระดาษร้อยปอนด์เท่านั้นเองครับ โอเคครับ ขอให้คุณมีความสุขกับการทำงานศิลปะ เอาไว้ในขั้นตอนที่ทำงานขั้นต่อๆไปผมก็จะเก็บสเต็ปไว้ทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็อัพลงใน YouTube เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปครับ